ได้มาจอดรถครับ อาจารย์เอ็ดดี้กำลังไปหาแนวเฮ็ดอยู่ครับเดี๋ยวสิถามเลาว่าเกิดหยังขึ้นนะครับ ว่าเป็นหยังคือได้มาจอดรถนะครับ ฝากความไปถึงพี่หนุ่มนะครับ ถ้าพี่หนุ่มได้ติดตาม YouTube ช่องนี้นะครับ ให้พี่หนุ่มช่วยเข้ามาเข้ามาดูด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปนะครับ <laughs> แต่ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับเดี๋ยวสิถามอาจารย์เอ็ดดี้นะครับ ตอนนี้อาจารย์เอ็ดดี้เรากำลังไปส่องเบิ่งอยู่นะครับ ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับ วันนี้วันที่เก้า งานด่วนครับวันนี้งานด่วน ทีมเดิมครับมาลอง มาล่ำก็สิแม่นทีมเก่าอะครับ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาบอกกับพี่ว่ารัก คนลุกคนพอง
Option ปุ่มฟิลเตอร์ปุ่ม Chat option ปุ่ม Switch camera ปุ่ม Chat option ปุ่ม
แชทใส่ละแชท
หน้าต่างป๊อปไม่มีซ่อนข้อความแชททั้งหมด เลือกไว้ไม่มีอะไร
แชทดูแชทก่อน
YouTube แชทถูก finish ปุ่มขณะนี้มีผู้ชมอยู่สิบหกคนและมีการกดชอบหนึ่งครั้ง
สวัสดีหกท่านนะครับ
หนึ่งนาทีขณะนี้มีผู้ชมอยู่สิบหกคนและมีการกดชอบหนึ่งครั้ง
โอแมนบ่บ่แมน
หนึ่งนาทีขณะนี้มีผู้ชมอยู่สิบห้าคนและมีการกดชอบหนึ่งครั้ง
สิบห้าคน โอ้สวัสดีสิบห้าสิบหกคนนะครับ
ขณะนี้มีผู้ชมอยู่สิบสี่คนและมีการกดชอบหนึ่งครั้ง
อาจารย์เอ็ดดี้กำลังไปเปลี่ยน อ่า
ขณะนี้มีผู้ชมอยู่สิบห้าคนและมีการกดชอบสองครั้ง
ไปเปลี่ยนอิหยังก่อน เดี๋ยวค่อยถามเลานะครับ
ขณะนี้มีผู้ชมอยู่สิบหกคนและมีการกดชอบสองครั้งหนึ่งนาทีสดหนึ่งขณะนี้มีผู้ชมอยู่สิบหกคนและมีการกดชอบสองครั้งหนึ่งนาทีและห้าสิบหกวินาที
สวัสดีสิบหกท่านนะครับ อาจารย์เอ็ดดี้บ่ทันได้มานะครับทักทายกันนะครับเพิ่นเลื่อนไปแล้วครับ ตอนนี้อ่านคอมเมนต์บ่ทันได้นะครับบ่ได้เอาหูฟังมานำซ้ำบัดนี้ เอ้ย อ่านคอมเมนต์บ่ได้ซ้ำ ตอนนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ เพิ่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ ก็เลยกำลังว่าสิไปงานครับกำลังสิไปตั้งเครื่อง แล้วก็ sound check นะครับ มื้อแลงก็เบิ่งซะก่อนนะครับว่างานหรือว่าสถานที่เอื้ออำนวยต่อการไลฟ์สดบ่นะครับ คันไลฟ์แล้วห่าเทื่อย้านมันเช็กสัญญาณยากนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเบิ่งซะก่อนว่าจั่งใดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อน
สด Option ปุ่มฟิลเตอร์ปุ่ม Option ปุ่มฟิล Chat option ปุ่มหน้าต่าง pop-up ไม่มีซ่อนข้อความแชททั้งหมดการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
แชทสดไม่มีซ่อนข้อความแชททั้งหมดการแตะสองแชทสดระบบจะแสดงข้อความทั้งหมดเลือกไว้แชทสดรายการ
เออ นี่ แสดงแล้ว
YouTube Chat option ปุ่มสวิตช์ดูข้อมูลเพิ่มเติมขอต้อนรับสู่แชทสดอย่าลืมรักษาความ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีตาอูชัยโกซุงสิไปใส่จานแม็กกี้การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สิไปงานครับมางานอยู่ขอนแก่นนี่นะครับ งานที่มาเล่นคอนเสิร์ตโรงสีข้าวตอนวันที่สองครับ
Option ปุ่ม การแตะสองครั้งฟิลเตอร์ปุ่ม chat option switch camera ปุ่ม Finish ปุ่มขณะนี้มีผู้ชมอยู่เก้าคนและมีการกดชอบสามครั้ง สามนาทีขณะนี้มีผู้ชมอยู่เก้าคนและมีการกดชอบสามครั้ง
สวัสดีเก้าท่านนะครับ <laughs> เอาผู้ใดมา โอ้เขาเจ้าย่างมาต่างหาก ตอนนี้ท่าอยู่นะครับ
ขณะนี้มีผู้ชมอยู่สิบสามคนและมีการกดชอบสามครั้ง สามนาทีและสี่สิบแปดวินาที
ตอนนี้ท่าเพิ่นมาอยู่นะครับ ตอนนี้ไปเปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับ อืม เดี๋ยวเราสิถามสาเหตุอาจารย์เอ็ดดี้กัน ตอนนี้อาจารย์เอ็ดดี้บ่ทันได้มาครับ อาจสิเห็นหน้าผมแหน่หรือบ่เห็นนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้หูฟังในการฟัง นะครับ ตอนนี้ ไลฟ์ผ่าน YouTube นะครับ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ ซากมีงานนำเขาครับ YouTube สิเข้าได้บ่น้อเนาะ เอ ไอ เอส แฮ่งบ่ได้เติมเงินไว้อยู่ โอ๊ย เข้าบ่ได้ตัวนี้ มันหมดเขตแล้ว กำลังครับ อาจารย์เอ็ดดี้กำลังสิมาแล้วครับ ได้ยินเสียงแหน่แล้ว พ้อกันแน่นอนครับ มื้อแลงอยู่ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวสิ รายงานให้พี่น้องได้รู้ว่าอยู่หม้องใดนะครับ พอกลับจากเที่ยวกับน้อง
สดห้านาทีและหนึ่งวินาที ขณะนี้มีผู้ชมอยู่สิบเอ็ดคนและมีการกดชอบห้าครั้ง
สวัสดีสิบเอ็ดท่านนะครับ
ห้านาทีและหกวินาที
ถ่ายไปตามประสานะครับ ตอนนี้ก็เบิ่งผมไปก่อนนะครับ เบิ่งมั่วๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าคนตาดีบ่ทันได้มาครับ เพิ่นกำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ซากได้ออกงานงานหนึ่งนะครับ ก็ มีอุปสรรคแหน่นะครับ <laughs> เราสิรายงานให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆตามที่ผม ตามที่ผมเฮ็ดได้น่ะนะครับ คันเฮ็ดได้ก็สิมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งทาง YouTube นะครับ มื้อแลงเจอกันครับ อยู่ขอนแก่นครับ เดี๋ยวเบิ่งคอมเมนต์ก่อน อาจสิมีเสียงแหน่นะครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่หูฟังเบิ่งนะครับ
สด Option ปุ่มฟิลเตอร์ปุ่ม chat option ปุ่ม หน้าต่าง pop-up Top Chat ระบบอาจซ่อน ไม่มีซ่อนข้อความแชทสด Top Chat ระบบอาจซ่อนข้อความบางรายการเช่นข้อความที่อาจเป็นสแปม แชทสดระบบจะแสดงข้อความทั้งหมด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานเลือกไว้แชทสดรายการ
เดี๋ยวดูก่อน
สวิตช์ดูข้อ สิบสี่นาฬิกา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีซีราบอลสวัสดีน้องแอร์ไม่กอพี่สู้ๆครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีสุจิตเราแซ่บแซ่บนายออยายก็จะพากันไปสายงานบอกแม็กกี้สู้ๆนะครับ ขอต้อนรับสู่แชทสดอย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชน
ตอนนี้กำลังจะพากันไป
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
ที่ขอนแก่นนะครับ หม้องที่ <coughs> หม้องที่ไปเล่นให้พี่หนุ่มนะครับ ตอนตั้งแต่วันที่สองที่ไอ้ป๊อปลงลงอ่าคอนเสิร์ต อ่าโรงสีข้าว นะครับ ตอนที่ไปเล่นคอนเสิร์ตโรงสีข้าวครับ แต่ว่า มื้อนี้มาแบบบ่เต็มทีมนะครับ ก็สิเพิ่นโทรแจ้งกับอ่าโทรแจ้งกับอาจารย์เอ็ดดี้นะครับ ที่ผมเว้าสู่ฟังหั้นล่ะว่า ผมนอนหลับ <laughs> เมื่อวานนี้ผมนอนยามมื้อวันนะครับ พี่หนุ่มติดต่อมามันเป็นเป็นงานด่วนเลยนะครับ งานด่วนเลยก็ว่าได้ เพิ่นสิเอาอิเล็กโทนว่าซั้น คันจับใจความ น่าจะประมาณนี้ล่ะคันผมเดาอ่าบ่แม่นฟังบ่ผิดนะจับใจความบ่ผิดว่าอิเล็กโทน ก็เลยเกิดการแบบ ผม ฮึผมสิเฮ็ดจั่งใดล่ะช่วงนั้นมันก็สมองเบลอ อิเล็กโทนนี่เฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นกำลังฉีดน้ำมันเครื่องล่ะครับ ฉีดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ได้ไปบ่น้อ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ นั่งถอดกระเป๋าท่าก่อนครับ อาจสิบ่ได้เบิ่งคอมเมนต์นะครับก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับ เพราะว่า ย้านมันรบกวน ย้านมันรบกวน อ่า ย้านเสียง talkback อาจสิไปรบกวนนะครับ เพราะบ่ได้เอาหูฟังมานำ นะครับ หูฟังอยู่นำกล่อง sound card พู้น บ่ได้เอามานำ <laughs> หรือว่าในนี้มีวะ โอ้ในนี้บ่มี หูฟังในนี้บ่มี พอกลับจากเที่ยวกับน้อง คนลุกคนท้อง มีแต่หูฟังบลูทูธโอ๊ย อิหยังวะ โอ้เสียงดังดังเพิ่นเฮ็ดหยังน้อ กำลังสิไปแล้วครับ ตอนนี้ครับ มาแจ้งข่าวให้ได้รู้จักนะครับว่า เราอ่าอยู่ไสนะครับตอนนี้ กำลังมาซ่อมครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ พอดี ขี่มา
นะ
ครับผม
ไม่ไหน
ฮะ
ถ่ายคลิปอีกแล้ว
เอ้าก็อัปเดตให้เพิ่นรู้จักตั่วเนาะว่าเราอยู่ไส
อ๋ออัปเดต
เออ เป็นหยังครับสาเหตุที่ว่าเราอั่น ได้จอดรถครับ
อ่าเครื่องมันดังนะครับเนาะเครื่องดัง
ฮะ
ดังแต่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 
มื้อนี้มานำกันจักคน
สามคน
เท่าใดผู้หนึ่ง
อาจารย์ย่าคนหนึ่งพูนคนนั่งอยู่ทางผม
เออ อ๋อเพิ่นไปหาหม้องนั่งเล่นอยู่พู้น
แมนครับ
เครื่องเป็นหยังครับ
อันเครื่องอันนั้นน้ำมันเครื่องน่าจะขาด
อ๋ออันนี้แล้วไปนี่
ยังยังเดี๋ยวคุณกำลังเป่าอยู่แป๊บนึง
อ๋อกำลังเป่าอยู่
แมน
ห่าเทื่ออั่นพี่หนุ่มเลาจั่งสิบ่ได้โทรถามอิหยังยากปานใดนะ
ครับ
ก็คันเลาได้เบิ่งคลิปก็สิโอเคอยู่
<laughs> บอกเพื่อนและล่ะทักข้อความเพื่อนและล่ะว่าประมาณ
อ๋อทักบอกเรามันบ่
สิเข้าประมาณเอ่อฮอดประมาณบ่ายสามกว่าๆติดตั้งประมาณชั่วโมงหนึ่งโอ้ทันแน่นอน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อคราวเดียวเท่านั้นล่ะ
ครับ
ชุดมินิบ่ยากเลย
ชุดเฮาบ่ใหญ่เนาะ
ครับมาชุดมินิ
แต่ว่าเต็มรูปแบบคือเก่าแหละครับ
สรุปแบบคือเก่า
ในการแสดง
ผู้ใดมาเนี่ยมื้อแลง
โอ้ นักร้องสามคนครับ
ฮะ
นักร้องสามคน
สามคนใส่
นี่ คนแรกก็คือ นี่ครับนี่
บ่ได้ร้อง
คอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตเพิ่น
ผมมาเล่นคีย์บอร์ด
<laughs>
บ่ได้ร้องผมมาเล่นคีย์บอร์ดมื้อนี้
เพิ่นก็เบิ่งหลายเดะล่ะนะ
เออก็พออันนี้อยู่มีแน่ล่ะอัปเดตนำเขาแน่ล่ะเนาะ
เบิ่งน้ำมันเครื่องอาจจะขาด
น้ำมันเครื่องขาด
ครับ แม่นมีแต่ขี่หลายบ่บ่เบิ่งจักเที่ย
บ่ได้เติม
ครับบ่ได้เติม
สากมีงานบัดนี้
จะมีงานไกลก็เลย
<laughs>
<laughs> แต่เก่าขี่แต่ไกลๆเนาะ
เออๆๆก็เลยบ่ได้อิหยังปานใด
ก็เลยบ่ได้ดูแลพอดีเออ มันได้ยินยินเสียงเครื่องดังเนาะครับก็เลย
ครับ
โอ้เอะใจแล้วบ่แม่นแล้ว
เออ เออ
เราต้องมาตรวจเช็กเบิ่งรถ
ต้องมาเช็กเบิ่งรถ
ครับ เบิ่งแล้วก็นั่นสิน้ำมันสิสิขาด
อ๋อ
ขาดบ่หลายดอกครับ แต่ว่าก็เติมไว้ก่อน
ครับ
มันเหนียวแล้วมั้งน้ำมัน <laughs> บ่แม่นเติมแล้วครับเปลี่ยนเลยครับ
ก็ต้องเติมไว้แหละ เพื่อความปลอดภัยเปลี่ยนเปลี่ยนเลยแม่นบ่ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอืมแม่นครับ
อ๋อเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนใหม่เบิดพันกว่าบาทเนี่ยครับ
อืม โอ้หัวหน้าครับ
ครับ
เบิกเงินให้เด้อครับ
โอ้ต้องเบิกหัวหน้าเด้ครับหัวหน้า
เบิกจั่งใดข้อยบ่ได้เป็นคนรับงานแหม
ก็แค่
ข้อยบ่ได้รับงานเพิ่นเดะ
เด้อมื้อมื้อแลงเด้อครึ่งต่อครึ่งเด้อ
บ่เกี่ยวเดะ หือ ครึ่งต่อครึ่งหยังอีกบ่เกี่ยวแหมข้อยบ่เกี่ยวเด้อ
เอ๊
<laughs>
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งรถกันเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งนั่นเพิ่นเอาเข้าก่อน
อาไปไปไปเบิ่งรถก่อน เออโอเคโอเคครับอ่านะครับก็ได้อัปเดตให้พี่น้องรู้จักแล้วว่าเป็นหยังคือนะครับคือได้จอดรถนะครับช่วงนี้เอาเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวจั่งทักทายกันใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งคอมเมนต์กันแป๊บหนึ่งขออนุญาตเบิ่ง
เปิด TalkBack ทำให้หน้าจอสลัวแล้ว YouTube Option ปุ่ม filter ปุ่ม Chat option ปุ่ม Switch camera ปุ่ม Chat option ปุ่มหน้าต่าง pop-up ท็อปไม่มีซ่อนแชทสดระบบจะแสดงข้อความทั้งหมด Top Chat ระบบอาจซ่อนข้อความบางแชทสดระบบจะแสดงเลือกไว้แชทสดรายการ Option filter Chat option Switch camera ปุ่มดูข้อมูลเพิ่มเติมขอต้อนรับสู่แชทสดอย่าลืมรักษาความเป็น สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพงพิพัฒน์ดอนชัยไปในอนะการสิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีสุพจน์คนนำอินเดินทางปลอดภัยเด้อน้องแม็กกี้
ครับผมขอบคุณพี่สุพจน์นะครับบ่ได้เอาอีกเครื่องหนึ่งเบิ่งนะครับก็ลำบากแหน่
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน Option ปุ่ม filter ปุ่ม Chat option Switch camera ปุ่ม
เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปต่อต่อไปนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับว่าสิจั่งใดแบบใดไปแบบใดนะครับผมบ่ซั้นก็คันฮอดหน้างานอาจสิอัปเดตหม้องเล่นให้ก็ได้นะครับว่าเราอยู่หม้องใดประมาณใดอาจสิมีไลฟ์สดนะครับอันนี้อาจซื่อๆเด้อครับเด้อบ่ซั้นอาจสิเฮ็ดเป็นคลิปอยู่ดอกคิดว่านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปส่ำนี้ก่อนนะครับจั่งว่ากัน
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน Finish ปุ่ม Switch camera ปุ่ม Finish ปุ่ม
นะครับเนาะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน แน่ใจไหมว่าต้องการแน่ใจไหมว่าต้องการ
เดี๋ยวขออนุญาตเสร็จสิ้นก่อนนะครับเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
ฟิลเตอร์ปุ่ม ตกลง